หนึ่งในวิธีสร้างรายได้แบบอัตโนมัติ นั่นก็คือการใช้ sale page ในการปิดการขายครับ sale page มันก็คือหน้าเว็บไซต์หนึ่งหน้าที่เราออกแบบมาเพื่อปิดการขายโดยเฉพาะคอนเทนต์ที่อยู่ใน sale page เนี่ยเราจะต้องเรียบเรียงออกแบบมาวางเป็นขั้นตอนมาเพื่อการปิดการขายโดยเฉพาะ โดย sale page เนี่ยเราจะต้องใช้ร่วมกับการยิง ad ครับ การยิง ad หรือการยิงโฆษณาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราจ้างเซลล์ให้ไปพาคนเข้ามาเยี่ยมชมหน้าร้านของเราบนโลกออนไลน์หน่อย เวลาที่คนเข้ามาเยี่ยมชม sale page ของเราแล้วเนี่ยใน sale page ของเราเราจะต้องเตรียมคอนเทนต์มาเพื่อปิดการขายโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น sale page จะทำหน้าที่เป็นพนักงานปิดการขายแบบอัตโนมัติแทนเราครับ แต่การที่จะทำให้ sale page สามารถปิดการขายได้แบบอัตโนมัติ สิ่งนั้นคือคอนเทนต์ครับ คอนเทนต์แบบไหนที่คนเห็นแล้วอยากซื้อทันที รูปภาพแบบไหนที่คนดูแล้วอยากซื้อทันที ข้อความแบบไหนการเล่าเรื่องเล่า story แบบไหนที่ทำให้สมองเห็นภาพได้ทันที สมองไม่ชอบข้อความแต่ชอบรูปภาพมากกว่าครับ ซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้กันว่ารูปภาพแบบไหนที่ทำให้สมองหยุดดูให้คนหยุดอ่าน โดยใช้ศาสตร์ของ Neuro Marketing เข้ามาช่วยครับ และเนื้อหาทั้งหมดนี้ผมได้สอนไว้ในคอร์สออนไลน์สอนสร้าง sale page ปิดการขายให้ได้อัตโนมัติ เนื้อหาในคอร์สนี้จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นการเปิด sale page เลยนะครับ รวมไปถึงการเขียนคอนเทนต์ว่าคอนเทนต์แบบไหนควรจะเอามาอยู่ใน sale page ควรจะมีหัวข้ออะไรบ้าง และการออกแบบรูปภาพตามหลัก Neuro Marketing ให้คนสนใจในสินค้าของคุณครับ และสุดท้ายจะสอนเรื่องของการยิง ad ให้คนเข้ามาเยี่ยมชม sale page ของคุณเยอะๆ รวมไปถึงการยิง ad ปิดการขายขั้นสูงด้วย Conversion ครับ ถ้าคุณสนใจความรู้นี้ก็สามารถดูรายละเอียดข้างล่างได้เลยครับ และพบกันในคอร์สครับ ผมครูโทนี่ สวัสดีครับ